เอ้า
อืม
ทำไม
เฮ้ย
แบกกูแบกกู
ไอ้เพื่อน
อืม เฮ้ย
เพื่อนเราไปด้วยกันเพื่อน
เฮ้ย
ทำไมช่วยกู
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับไปช่วยดิ
เฮ้ยอ๋อสี่อยู่นู่นเหรอ
โจโย อ้าว
เอาเดิน
เราบล็อก เราบล็อก
เฮ้ย เฮ้ย
มึงจะเดินทำไมวะ
โอ้แต่
โอ้ ไปละ
อืม
ระหว่างนี้ขออนุญาตไปหยิบแปรงสีฟัน
อ่าฮะ
มาเจอผี
You woke up to for the night you fumble for เรายิงผีไปหนึ่งรอบ เรายิงผีไปสอง รอบ
What the fuck
มันวิ่งมาหาเรา มันกำลังวิ่งมาหาเรา มันกำลังวิ่ง เราตาย
พี่ หลับอยู่อ้าว ดับเบิล
ฟังไม่ออก
อันนี้
อืม
อันนี้เสียงสูง
คลิป อืม
กูเป็นคนไหม เฮ้ย ไม่เป็นคน
อุ้ย
นี่อันนี้กูพูดแบบปกติ
อุ้ยเสียง เกิดอะไรขึ้น
โอ้ชีต
เฮ้ย
โอ้ย
เปลี่ยนแนว
มึงเปลี่ยนโทนอย่างนี้
เออ
โหแม่งพูดชื่อจริงเลย
แล้วคือการที่แบบ
นักเรียนไม่เขียน
มันทำ มันเอาเสียงเอฟเฟกต์วางไว้จุดเดียวแล้วมันแบบ
ใช่ไหม โอ้ย เฮียแม่ง หยุดอย่าขยับ
ambient
หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหี้ยกูเป็นตำรวจ
ผิดโน้ตผิดโน้ต
ว้าว
นี่ไง
ว้าวเอส
<laughs>
ว้าว บรมันมองตามไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะ
จริงจริง เป็นไง
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไง
เราจะเปิดอีกรอบอะไรแบบนี้ปะ
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันทำ obby ให้เราเล่น what the fuck
อ๋อ
มีอีก
โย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  กด crouch ได้ไหมเนี่ย
เอยโย What the hell
โยโย what
เอยโย
นั่น
อ่ะ
อืม
อ่ะ
อ้าว
เรียบร้อย
อุ้ย เฮีย
อ่าเอ้ยเฮ้ยเขาได้เขาได้
โอ้ย
แล้วกูล้าน แล้วกูล้าน
เอ้ย
มึงไม่ร้าน
บอท
เอาเฮ้ย
ไม่เข้าด้วยซ้
เอ้ย เออไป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 
เฮ้ยตายแล้ว โดนแย่ง
สิเออ
มันโอ้โหเตียงโง่เลยสัตว์
ยิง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 เลยยิงเลย
โง่
เออ
อะไรวะเนี่ย
Yeah.
Bro, you serious?
มาแล้วไอ้เหี้ยโอ้
มันขึ้นบันไดไปแล้วมันขึ้นบันไดไปแล้ว
มันเข้าไม่ได้กูมันลงยังไงมันลงยังไงเฮ้ยกูจุกกูจุกกูจุกเฮ้ยมันไปตายยังกันกูอยู่กูรอมันอยู่นะมันอยู่นะระวังระวัง ยิงยิงยิง เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเราใจจัด
ต้องดู What the hell, bro?
หัก
เออ
เดี๋ยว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 
What the fuck?
ทำ skill อย่างกับอินุมะเลย
มาจริงไอ้
เอ้ยไม่
อินุมะ
ไม่
เออ
ไม่อีกแล้วมันจริง ลูกเตะมันในร้านมันนี่มันโด